6 เดือนกับสิทธิประกันสังคม สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี ตัวเลขที่เกี่ยวกับประกันสังคมมีหลายตัวเลขครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่เรื่องของ 6 เดือนอย่างเดียวครับ 6 เดือนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันครับ เรื่องแรกครับก็คือ ขอบเขตความคุ้มครองกรณีตาย เกี่ยวกับ 6 เดือนยังไง ความคุ้มครองกรณีตายเนี่ยนะครับจะคุ้มครองก็ต่อเมื่อมีการนำส่งเงินสมทบเข้าไปแล้วไม่น้อยกว่า 1 เดือน ภายใน 6 เดือนนะครับ 6 เดือนมันคือขอบเขตครับ นับย้อนกลับไป 6 เดือนเมื่อความตายเกิดขึ้นเนี่ย ใน 6 เดือนที่ผ่านมา ส่งเงินสมทบเข้าไปบ้างไหมถ้ามีส่ง 1 เดือนก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับซึ่งกรณีตายเป็นกรณีเดียวครับที่ใช้ขอบเขตนี้และตัวเลขนำส่งตัวเลขนี้นะครับซึ่งถือว่าน้อยที่สุดครับตัวเลขนำส่งก็น้อยสุดขอบเขตก็แคบที่สุดครับสำหรับกรณีอื่นๆก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับยังมีกรณีที่เกี่ยวกับ 6 เดือนครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของขอบเขตแล้วครับแต่ว่าเป็นเรื่องของตัวเลขตัวหน้าครับนั่นคือ เริ่มคุ้มครองกรณีว่างงานครับ เงื่อนไขของกรณีว่างงานเนี่ยมีเงื่อนไขว่าต้องส่งเงินสมทบเข้าไปแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายใน 15 เดือน ความหมายแตกต่างกันนะครับ กรณีตายเนี่ยเลข 6 อยู่ตัวหลัง มันคือขอบเขตครับ 1 เดือนภายใน 6 เดือนแต่กรณีว่างงานเนี่ยตัวเลข 6 เนี่ยอยู่ตัวหน้ามันคือจำนวนเดือนที่นำส่งครับนำส่ง 6 เดือนภายใน 15 เดือน ก็จะเริ่มได้รับความคุ้มครองถ้าเกิดว่าส่งครบตามเงื่อนไขนี้แล้วถูกเลิกจ้างหรือว่าลาออกนะครับถ้าเลิกจ้างเนี่ยต้องเป็นเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะครับเราจะสามารถใช้สิทธิกรณีว่างงานได้ นี่คือเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ เรื่องของการนำส่งเงินสมทบนอกจากเรื่องของการนำส่งเงินสมทบแล้วครับยังเกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้ด้วยครับเรื่องนี้ครับความคุ้มครองหลังความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหลังจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 สิ้นสุดลงถ้าเราส่งเงินสมทบครบตามเงื่อนไขของกรณีดังต่อไปนี้ครับซึ่งได้แก่กรณีประสบอันตรายและเจ็บป่วยกรณีตายกรณีทุพพลภาพและกรณีคลอดบุตรหลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไปแล้วสิทธิประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้สิ้นสุดตามลงในทันทีครับแต่จะยังคุ้มครองเราต่อไป 6 เดือนซึ่งตรงนี้หลายคนเข้าใจผิดครับหลายคนคิดว่าช่วงนี้มันคือช่วงที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนอยู่ซึ่งไม่ใช่ครับ ความเป็นผู้ประกันตนของเราสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่เรายังใช้สิทธิ์ได้ต่ออีก 6 เดือนโดยเราไม่ใช่ผู้ประกันตนแล้วนะครับเมื่อไม่ใช่ผู้ประกันตนแล้ว มันมีความหมายยังไงล่ะเมื่อไม่ใช่ผู้ประกันตน เราก็สามารถไปใช้สิทธิ์กรณีว่างงานได้ถ้าอายุยังไม่ถึง55ซึ่ง ถ้าเรา ไปจำแบบผิดๆครับว่ามันต้องให้ผ่าน6เดือนไปก่อนเพราะว่า6เดือนเนี่ยยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ เราก็จะ ตีความหมายผิดนะครับซึ่ง6เดือนนี้เราไม่ใช่ผู้ประกันตนแล้วครับแต่ว่าความคุ้มครองนั้นเราได้รับเนื่องจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงยังไม่เกิน6เดือนนะครับและในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันครับ ถ้า การสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนั้นสิ้นสุดลงจาก ผู้ประกันตนมาตรา33ระยะเวลานี้ คือระยะเวลาที่ เราสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้นะครับถ้าส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนนะครับออกจากงานแล้วมีระยะเวลาไม่เกิน6เดือนซึ่งมันก็คือระยะเวลาเดียวกันกับความคุ้มครอง ที่ได้รับ จากกรณีประสบอันตรายและเจ็บป่วยกรณีตายทุพพลภาพและคลอดบุตรนะครับมันอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการสิ้นสุดจากมาตรา39เนี่ย เราจะไม่สามารถสมัครมาตรา39ได้นะครับเราจะมีแค่เรื่องของความคุ้มครองนะครับแต่ถ้าเป็นสิ้นสุดจากมาตรา33เรามีระยะเวลา6เดือนที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ถ้าเราสนใจเราต้องรีบสมัครให้ทันในช่วงนี้เพราะถ้าพ้นช่วงนี้ไปแล้วเราไม่สามารถสมัครได้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ